เบิ่งแนวใส่อ่อมมื้อนี้ ว่าสิมาอ่อมไตไก่ ไม่ได้กินนานแล้วอ่อมไตไก่ ผักก็ใส่ทุกอย่างที่มี ทุกอย่างที่มีในสวนเราก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ผัก โอ้ ผักชีลาวข่อยแหม งาม กำลังพอกินเด้อพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งจักสิใส่บ่ใส่บ่ เนี่ย ที่เด็ดมันอยู่หม่องนี้ เนี่ย ผักสลัดชนิดเนี้ย ขมป่วยรวย ใส่แทนผักไส่อะจ้ะ มันมักกิน เวลาแกงอ่อมนี่สิมักใส่ผักอันนี้ รสชาติขมคือผักไส่นี่ล่ะ เห็นละ Kan du hente vand til mor, ลูก
Ja.
ไป ผักลูก ขอบคุณค่ะ อย่าจับแม่เด้อ อย่าจับของแม่เด้อ
Sådan her, Freja. Freja, hun gjorde sådan her, Freja. Mor, Freja, hun gjorde sådan her.
เออ
Mor, du skal se det. Det gør sådan her.
เออ เออ เออ
Det her, mor.
เออ เออ ไป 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 แม่เฮ็ดแนวกินก่อนลูก ให้ปลาแดกก่อน
Se, mor.
แดกสองชนิด สองชนิดผสมลงไป มันสิเผ็ด เอาอย่าเฮ็ดเด้อลูก ไป ไป พากันไปเล่นได้บ่ แม่จะทานผักก่อน เอาอันนี้ไปเก็บให้แม่หน่อยได้ไหม ชีแวส
โอ้
แม่จะทานผักก่อน ไปอะ จะมากินบักพริกเหรียญยังไงตอนนี้ ออกกันนะลูก มันเผ็ดนี่ มันเผ็ดน่ะ มันแสบนั่นแหละ เดี๋ยวแม่จะหั่นผัก เออ Kan du finde en flade til mig? En anden flade til mig?
Sådan en der?
Ja, sådan noget.
Nej, mor, det vil jeg ikke have. Fordi det der, det er meget. Det skal du ikke bruge til det.
หน่อไม้ฝรั่งคือ แม่กินไหมเนี่ย แกงอ่อมอะ
Det er. Ja, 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 ja.
พาน้องไปเล่นได้บ่ลูกไป
Se.
Ja. Ja. Wow. Jeg kan det i. Wow.
อย่าไปใกล้เลยลูก
Hey.
กำลังก้นอยู่นี่
Au.
Edderkop, edderkop.
Jeg er tørstig.
ใส่ผักหลายๆ กินผักเยอะๆ มีทั้งประโยชน์แล้วก็ไม่อ้วน แมนบอนยา แมนบอนยา พากันได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ ทั้งคนไทยที่อยู่เดนมาร์กและคนไทยที่อยู่บ้านเฮา ก่อนมาเบิ่งผักซี่ ผักซี่นี่มัน โอ้ย งามอีหลี ผักอ่อม ผักใส่อ่อมถ้าขาดผักซี่มันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ขาดอิหยังก็ขาดได้แต่อย่าขาดผักซี่ ผักซี่ เอาอีหล่าน้อยก็กินสิตัวนี้
Kan jeg spise det?
ไปอะ Kan du sige เอา เอาถิ่มของแม่ให้หยังอ่ะ เอา ทำไมเอาทิ้งทำไมอ่ะ ฮะ
Kan jeg spise det?
อ้วน
One.
อ้วน
One. One.
เดินเข้ามา
Bis.
อันนี้มันเป็นผักไอ้ <laughs> กิน สิว่าคล้ายคือผักใบอีตู่ก็บ่แม่นดอก แต่สิมันเป็น กลิ่นออกคือจั่งอันใบบักนาวจั่งซี้นะจ๊ะ ใส่เข้ากัน ใส่ไปเลย
Oh ja. Se her, Freja. Kan jeg bide?
โอ้ย อย่าเฮ็ดเถาะลูก ผักโขมมันก็สิใส่เด้ ลองเบิ่ง บ่เคยใส่จักเทื่อ มันมีอยู่ในสวนก็เลยจะใส่มัน มีผักต้นหอม ใส่ลงไป ต้นหอมที่มันตั้งแต่ปีกายแล้วล่ะจ้ะ มันอยู่ในสวน มันทนแดดทนหนาวได้ มันก็ยังบ่ตาย ตั้งแต่ปีกายแล้ว ก็เลยถอนออก มันกินได้อยู่ มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป
Det bliver sommerfugle. Se, mor. Det bliver sommerfugle, det var orm.
โอเค
Se. Jeg knækkede den. Det bliver sommerfugle, det er deres tøj. Så bliver det sommerfugle.
อ่อมผัก เปิดผักหลายคักจ้าพี่น้อง มันอ่อมเครื่องในหรืออ่อมผัก นี่ล่ะ แซ่บ แตงนั่นแหละกินไม่ได้ มาซิมกันเลยจ้า แกงอ่อมสิแซ่บปานใด ฟ้ากินไม่ได้นะลูก มันเผ็ด มันเผ็ด เดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่
Ja.
Det er stærkt, ja.
แซ่บมาก น้ำฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ
Jeg sidder på stol. Se. Jeg har en stol til dig.
ไม่ต้องหรอกลูก แม่เสร็จแล้ว เด็กน้อยมื้อนี้กินอาหารเดนมาร์กนะจ๊ะ อีพ่อเป็นคนเฮ็ดอาหารเดนมาร์กให้ลูก ปกติน่ะ ลูกอะ ถ้ามื้อใดแม่เฮ็ดข้าวเหนียวน่ะมักคัก แต่วันนี้แม่ไม่ได้ทำข้าวเหนียว วันนี้ก็เลยกินอาหารเดนมาร์กไปนะคะ จ้า ไปก่อนเด้อคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า อะไรนะลูก Nej, jeg er færdig. Vi ses.